กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้วันที่วันที่ยี่สิบเก้าเนาะวันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็วันหวยออกแล้วนะครับ วันนี้แอดก็จะมาพาชมบรรยากาศหน้าศาลปู่ดำสำหรับวันนี้นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมและติดตามช่องทรัพย์เทวดาด้วยนะครับ ก่อนเราจะไปดูคลิปนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่องทรัพย์เทวดาด้วยนะ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมก็ เป็นบรรยากาศการสวดมนต์ให้ ย่าอุษาอนันต อนันตรัตนะนะครับสำหรับกลุ่มคุณแม่คุณยาย สายบุญจากวาปีนะครับที่มา ร่วมปฏิบัติธรรมหรือสวดมนต์ แผ่บุญกุศลวันนี้นะครับ เดี๋ยวแอดก็จะพาไปชมบรรยากาศการสวดมนต์ ของคุณแม่คุณยายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม
โมธัมมายะนะโมสังฆายะ ปัญจพุทธานามามิหังอาปามาจุปาทิมาสังอังภูสังวิทาปุกายะปะอุปาสาชาสุเหปาสายะโสโสสะสะอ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 ะนิเตชะสุนามะปุจนาวิเวอาสังวิสุโลอุสาภุภาอิสวาสุสุสวาอิกุศลธรรมาอิติอาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังอาอายาวะทีวังพุทธังสรณังคัจฉามิสาโหทิปัญจอิสโรธัมมานันทวิวังโลอิติสัมมาสัมพุทโธสุขาราโนยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิจาตุมหาราชิกาอิสโรกุศลธรรมาอิติวิชาจรณะสัมปันโน ยาวะวิญญาณขันโทนะโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆวาหะพุทธายะมะอาหุทุกขังอนิจจังอนัตตายาวะตัสสะหายุโมนาอุอามะทุกขังอนิจจังอนัตตา อุอามะอาวันทานโมพุทธายะนะอากตินิสารณะอาลาปะพุทธังมาอุ ทุกขังอนิจจังอนัตโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จิตายะปริจิตายะสุสมารัตายะ นาปาปังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตา รักขันติ นัสสะอัตถิวาวิสังวาสัทธังวานาติตุวตัง
วัฏัง
จิตตังสมาธิยาติ มุขวันโนวิปัสสิทัตติอาสัมมุโห ตาลังอาเสวิตายะ ภาวิตายะพาหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปาริจิตายะ สุสมารัตายะ อิเม
กา สานิสังสาปฏิกังขา
อาทิอโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาระเรหิอโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิ โอทิโส ภารณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิ ทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจ
กาเลหิอโนทิโสภารณา
เมตตาเจโตวิมุตติ สัตตมะ
กาเลหิ
โอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสสห
กาเลหิ
ทิสาภารณา
เมตตาเจ โตวิมุต
พยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมามุสาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวิปา
ติกาอเวลา
อัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิสตากา
เลหิ
โอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ
กตเมหิทัสสะ
ส หา เลหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ
วันนี้ก็มีผู้มาขอโชคปู่ดำนะครับ จุดธูปเสี่ยงทายนะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้เป็นตัวนี้นะครับ มีคนมาขอโชคปู่ดำวันนี้ครับ จุดธูปเสี่ยงทาย ได้ตัวนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวเลขสวยมากนะครับท่านผู้ชม ออกมาเป็นห้าห้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชม หรือหนึ่งห้าห้านะครับ หนึ่งห้าห้านะครับ หรือห้า ห้าหนึ่งนะครับ เผื่อเป็น โชคลาภให้นะครับก็จับไว้พิจารณาดูนะครับสำหรับหน้าศาลปู่ดำนะครับ หน้าศาลปู่ดำนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านผู้ชม วัดศรีประชารัตนารามนะครับสำหรับ วันนี้นะครับมีผู้มา ขอโชคปู่ดำวันนี้นะครับจุดธูปได้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูธูปที่คุณแม่คุณยาย ที่จุดตรงย่าอุษานะครับขอโชคจากย่าอุษานะครับ ก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายเช่นกันนะครับ แล้วก็สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิแผ่บุญกุศลให้ ดวงจิตดวงวิญญาณและ ย่าอุษาอนันตรัตนะนะครับเดี๋ยวแอดก็จะพาไปดูนะครับว่าจุดธูปได้ตัวไหนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราตามไปดูกันได้เลยนะครับ พูดเรื่องเมื่อกี้นะครับที่ว่าไปนั่งสมาธิแล้วก็จุดธูปขอโชค ย่าอุษานะครับแล้วก็เกิดเป็น อะไร แปลกๆขึ้นนะครับปาฏิหาริย์สำหรับคุณแม่ได้ไปสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิที่ตรง ย่าอุษาอนันตรัตนะครับก็มีเรื่องแปลกๆนะครับเดี๋ยวให้คุณแม่ เล่าให้ฟังนะครับ คุณแม่เป็นจังไดครับ
จ้าที่แรกจุดก็เป็นธูปคันว่า
เราให้ฟังแหน่
แต่ว่าแม่เบิ่งน่ะแม่ก็ว่าเป็นคือเลขเจ็ดหั้งเป็นคือเลขหนึ่งแต่ถ้าขยายออกสิเป็นเลขเจ็ดต่อมาบัดนี้แต่ว่าตัวกลางหั้งเป็นขี้เกียจหางกุดเป็นสี่ขา แล้วบัดนี้
ขากะขากุดๆเนาะค่ะ
ขากับขากุดกุดแต่หั้งรู้ว่าสี่ขา
บ่ยาวให้วันเถาะ
แต่ว่าหางกุด
อืม อืม
ตัวข้างล่างเป็นสี่
สีนี่งามคักโพด
บัดนี้เออบัดนี้พอแต่มานั่งแผ่เมตตาอีกก็สิเป็นสามสิบสี่สิบนาทีขึ้นพู้นล่ะบัดนี้
ครับ
พากันมาลืมตาขึ้นแล้วนี่ จังมาแผ่เมตตาแล้วจังค่อยรู้ว่าตัวขี้เกียจหางกุดเลยกลายเป็นเลข <laughs> เอาเป็นตัวใดแม่ผู้เบิ่งชัด
เป็นตัวใดแน่คุณแม่เป็นตัว
สี่แล้วว่ามันเลข
ๆเออ
ใดแน่
สี่ล่ะโอ้เลขเจ็ด
เป็นเลขสี่โอ้เป็นเลขเจ็ดตัว
เลขเจ็ดเป็นเลข
เออลืมไปว่าเป็นเลขเจ็ด
กลางที่เป็นขี้เกียจกลายเป็นเลขเจ็ด
มันเป็นงอๆสิแหละ
ตัวขี้เกียจ
อืม
เออ
เป็นเลขเจ็ด
เห็นคักแล้วเห็นกับตา
ทั้งทั้งหมดสามตัวเป็นตัวใดแน่
เป็นคัน
หนึ่งก็ชัด
หนึ่งกับหนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่
จ้าเป็นคือหนึ่งเจ็ดสี่ก็ว่ามันชัดคักอยู่จากขี้เกียจกลายมาเป็น
หนึ่งเจ็ดสี่อ๋อ
เลขเจ็ด
เป็นเจ็ด
ตอนแรกตอนแรกหนึ่งกับสี่นี่ชัดแต่ตัวตัวกลางนี่เหลียวบ่
จ้า จ้า
กลางบ่ชัด
ค่อยบ่ค่อยชัด
จ้าเป็นขี้เกียจหางกุดท้ายหัวชิบไป
อ๋อ
<laughs> บาดนี้จังกลายเป็นเลข
พ่อ อืม
เป็นเลขเจ็ดบาดนี้
พ่อนั่งสมาธิแล้วตัวเลขเจ็ดกลับมาชัดเลยแมันบ่ครับ
จ้า
ก็ว่าชัดอยู่ว่ามัน
จ้า ชัด
อ๋อ
ชัดก็ชัดก็จนว่า
คักอยู่
ครับครับ
แม่นี่ผู้เล้าให้เล้านั่งข้างหน้าเลยเล้าอายุหลายอาวุโส
กลายเป็นจังซี่นั่นเหรอ
อืม
ก็มุยเล้านั่งข้างหน้าเลย
หนึ่งสี่เจ็ดเอ้ยหนึ่งเจ็ดสี่
โอ้หนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่ง
กลับกลับ
หนึ่งเจ็ด
เจ็ด
ก็ได้
สี่
สี่นะครับท่านผู้
กลับนั่นล่ะ
เออ
ชมหรือเจ็ด
อืม
สี่เอ้ยหรือสี่เจ็ดหนึ่งนะ
เออจ้าจ้า
หนึ่งเจ็ดสี่
จ้า
หรือสี่เจ็ดหนึ่ง
ถ้าอ่านได้ข้างล่างไปนี่
โอเคครับ
มันสิ
เดี๋ยวแอดจะไปถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายธูปเสี่ยงโชค
ย้ายนั่นย้ายมา
ยาย
เสี่ยงทาย
ใหม่
นี่ก็เห็น
ยาย
ให้
คือกัน
นั่นเห็นชัดบ่
นะครับ
เห็น
ก็
นั่น
คือกัน
เห็นชัด แต่ว่าเลขสี่จังชัดคักแน่อยู่ดอก
อืม
อืม
เออ
เลขสี่ชัดสุดท้ายนู่นแหม่
ข้างล่าง
เลขสี่เลข
จังชัด
เออ
หนึ่ง
เออ
กลับขึ้นมาเป็นตัวเลขให้เบิดใครอยู่เป็น
เลขหนึ่ง
อ๋อ
ตัวเลขให้เบิด
เออ
ครับครับครับโอ้
จ้า
อืมไปนั่งสมาธิก็เลยเป็นตัวใหม่อีกเนาะก็ขยาย
เออไกลกันเลย
ก็เลยเป็นตัวเดียวซ้ำ
ครับครับ
เออเป็นหนึ่ง
ตะกี้เป็น
อืม
หนึ่งเจ็ดสี่
จะว่าเป็นจังไดเป็นบ่งามจังมีเออบ่ตัวเคิงๆ
เป็นบ่ฮู้จักเบิ่ง
อืม
แต่กำ
บ่ได้เบิ่งบ่ฮู้
แต่บ่ทันนั่งนั่งบ่งามบ่งามตัวเคิงๆน่ะ
ครับ
ตัวสี่กับหนึ่งนี่จังชัดคักอยู่นี่
อืม อ๋อสงสัยเพิ่นสิให้เห็นชัดๆเลยอะเนาะ
อืม
จ้า
อืม
ไก่บุญพลาเพิ่นซอยทอัเนาะสา
คร บ ครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับนะครับท่านผู้ชมธูปที่คุณแม่เห็นนะครับเป็นธูปอันนี้นะครับที่จุดขอโชคจากย่าอุษานะครับที่ได้มานั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์ณตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็จุดธูปออกมาได้เป็นตัวนี้นะครับส่วนแอดมาส่องตอนนี้เลขเจ็ดไม่ชัดนะครับท่านผู้ชมเลขเจ็ดไม่ชัดนะ
ธุจ้า
คล้ายๆเป็นเลขเจ็ดหรือเป็นเลขสองนะครับ ตรงกลางนะครับ คล้ายๆเป็นเลขเจ็ดหรือเลขสองนะครับ แต่คุณแม่ ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้บอกว่าตรงกลางเป็นเลขเจ็ดนะครับท่านผู้ชม แต่ขณะที่แอดมาถ่ายนะครับ ก็ไม่ค่อยชัดนะครับ ตัวเลขเจ็ดไม่ค่อยชัดนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเลขหนึ่ง เลขสี่ชัดนะครับ เลขหนึ่งกับเลขสี่ชัด แต่ตรงกลางไม่ชัดนะครับ คล้ายๆจะเป็นเลขสอง นะครับท่านผู้ชม คล้ายจะเป็นเลขสองนะครับ ไม่เลขสองก็เป็นเลขเจ็ดเหมือนคุณแม่ว่านะครับท่านผู้ชม อาจจะเป็นเข้าสามตัวตรงนะครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะเข้าสามตัวตรงนะครับ ถ้าเผื่อไว้ก็ตีเป็นสองแบบได้นะครับ หนึ่งสองสี่นะครับ หรือหนึ่งเจ็ดสี่นะครับท่านผู้ชม ตามนี้นะครับ ก็พิจารณาดูเอานะครับสำหรับเลขธูปเสี่ยงเสี่ยงทายของคุณแม่จากวาปีนะครับท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูเอานะครับ ก็ได้ตัวนี้นะครับผม ฝากไว้นะครับผมสำหรับตัวเลข ชุดนี้นะครับ วันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้นะครับ เผื่อจะเป็นตัวโชคลาภให้นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบคลิป ส่งท้ายด้วยตัวเลข ธูปเสี่ยงทายนี้นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ มีโชคลาภนะครับ ถ้าใครนำไปเสี่ยงโชคก็ขอให้ มีโชคลาภนะครับสำหรับตัวเลขชุดนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภตัวเลข ชุดไหนก็ได้นะครับ ขอให้มีโชคนะครับสำหรับตัวเลขชุดนี้ สุดท้ายครับ แอดก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ ส่วนนี้ก็เป็นบัญชีของพระอาจารย์บุญถมนะครับ ที่จะร่วมสร้างวิหารปู่ดำหรือใคร อยากจะทำบุญอะไรนะครับ หรือมีโชคลาภอยากจะ โอนร่วมทำบุญให้พระอาจารย์นะครับ เพื่อ ใช้จ่ายหรือว่าสร้างวิหารปู่ดำก็ บอกท่านได้นะครับหรือมีโชคลาภอยากจะ ทำบุญ ให้ท่าน นะครับ ก็ขอเชิญร่วมบัญชีนี้เลยได้เลยนะครับ ธนาคารออมสินนะครับเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม พระบุญถม ปุตตกะ นะครับ ส่วนเบอร์โทรของพระอาจารย์ก็ด้านล่างนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า ห้า สอง เจ็ด เจ็ด นะครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับหมายเลขบัญชีสองบัญชีที่ร่วมสามารถร่วมทำบุญได้นะครับ ใครอยากแจ้งชื่อ อะไรก็โทรตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ ก็แคปไว้เลยนะครับสำหรับหมายเลขบัญชีทั้งสองบัญชีนี้นะครับที่จะร่วมทำบุญ ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ